พี่อยู่เก็บผักนะเล็บเขียวๆนะ เออเป็นช่างผมแล้วก็จะไปเอามือเขียวๆไปจับผมดารานะ ดาราไม่ให้ทำผมนะจะบอกให้ทั้งเหม็นทั้งมือเขียวนะ เฮ้ย คนอะไรไปจับหัวดารายังจะมาเก็บกระถิ่นอีก
ไม่เป็นไร เป็นความสุขของเราเดี๋ยวไปล้างเอาได้
เฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่จับหัวนะตกงานนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเก็บกระถินขายดีกว่า ยอดงามๆเลยนะคะ สนุกดีค่ะเพื่อนๆ มันเป็นความสุขทางใจเนาะ บางที เอ่อ เราก็ ไม่กล้าที่จะเก็บ เอ่อ ผัก เนี่ยที่มันขึ้นเองอย่างเงี้ยไปขายเนาะ จริงๆมันเป็นรายได้เลยนะคะ เก็บตรงนี้ก่อน
อีกแล้วนะ
ระหว่างทางที่จะไปตรงนั้นก็ เห็นแถวนี้ก็เก็บก่อน ยอดนี่งามมาก ดูสิคะ มันต้องใช้มีดอ่ะ อืม อืม ยอดอวบๆ ป่ากฐิน วันนี้ไปทำงานแถวสุขุมวิทมาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เลยมาสมุทรปราการนะ โทรหาเพื่อน
นี่มาตามหาในป่านี่ถูกไหมเนี่ย
แล้วเพื่อนบอกว่า เดี๋ยวจะไปเก็บกฐินบอกไปด้วยไปด้วยอย่างนี้ <chuckles> เดี๋ยวจะขับรถมา ไปด้วยเนี่ยกำลังแตกเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเปิ้ลกำลังแตกเลย
อืม
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนผักหวานเลยอ่ะ แตกเหมือนผักหวานเลย
อืม โดนฝนมา
อืม โดนฝน นั่น งามจริง นะ แต่พี่อูอาจจะเก็บไม่ ไม่ชำนาญเท่าเพื่อนนะ อืม อืม ยอดงามๆเลยนะคะ แถวนี้ไม่มีเห็ดให้เก็บค่ะ
ไม่มีเห็ดก็มัน มัน
เห็ดมันจะมีไหมอะเปิ้ล
นี่ไม่มี
คาดว่า พอดินมันเป็นอย่างเงี้ย เห็ดจะมีไหมคะเพื่อนๆเนี่ย
ไม่
อ่ะ อืม หักได้เยอะแล้วค่ะเนี่ย ขอเก็บด้วย
มันจะเล็บเขียวนะพี่
เขียวไม่เป็นไร เดี๋ยวไปล้างอุ้ย อวบดีจัง อืมอ่ะ อวบมาก อืม อืม งามมาก อืม สะออนอ่ะเปิ้ล
ถ้าเราได้เด็ดอย่างนี้ถ้าฝนตกอีกทีมันแตกที่เราเด็ดอีกนั่นนะ
อุ้ย ค่ะ เดี๋ยวมันจะแตก มันจะยิ่งเด็ดยิ่งแตกอะเนาะ พวกเนี้ย ถ้าไม่เด็ดมันก็ มันก็จะแก่ มันก็จะไม่งาม เดี๋ยวจะไป เอาใบแก่เข้ากำ สวยๆ
แก่ก็ตัดทิ้งไปสิจะไปเข้ากรรมได้ไงหรอก
ใบใบแก่ตัดทิ้ง เออไม่ไม่ เอาใบแก่ออกเข้ากำไง กำเป็นกำเท่าไหร่สิบบาทสิบบาทเนาะ อืม เปิ้ลหรือจะไปก่อน หรือจะเอาแค่นี้ก่อน เอาไปขายก่อนไหม
ได้กี่ประมาณเท่าไหร่นะ
มากี่โมงแล้วเนี่ย เอาไปขายก่อนไหมอะ แค่นี้
นะเอาแค่นี้ก่อน
ดีไหม
ไปไป
เนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ หลายสิบอยู่เนาะ ไปแล้วค่ะ นางไปแล้ว นางจะเอาฝัก
ไม่ได้ลูก
จะเอาฝักมัน จะเอาฝัก กระถิน เพื่อไปแกะขายนะคะเพื่อนๆดูสิ เอา โยนมาตรงนี้แล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เก็บกระเทียมอย่างเงี้ย
อืม
มันสนุกอ่ะ จริงๆอ่ะ
ยิ่งยิ่งมีเพื่อนไปนะสนุก
เดี๋ยวขอเอาเชอรี่ลูกหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอหน่อยนะคะ
เชอรี่ข้างบ้านในข้างบ้านให้ตำรวจตาม
เชอรี่ นะคะ ลูกแดง เนี่ย
เปรี้ยวนะวิตามินซีสูงที่เขาไปทำวิตามินซีคือตัวนี้นะพี่
วิตามินซีสูง อืม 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 อืม
นี่ออกดอกรุ่นใหม่แล้ว
นี่แหละค่ะเป็นความสุขของ ขโมยเขาด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวให้ตำรวจจับ
พี่หน้าบ้าน
ถ้าเป็นที่เยอรมันตำรวจไปรอหน้าอพาร์ตเมนต์หน้าบ้าน
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดนะคะเพื่อนๆ